เงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขจริง ๆ หลักเนี่ยขั้นต่ำที่สุดที่พรรคประชาชนเปิดออกมาตั้งแต่เริ่มต้นโดยที่ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะคะขั้นต่ำที่สุดพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนวันนี้ทราบและท่องกันได้แล้วเรามี
ครับ
3 ข้อ 3 ข้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่แถมมามันอาจจะเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตาม แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องหรือต้องการ มันมีนัยยะของมันหมด คุณจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรประชาชนรู้ คุณจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรประชาชนรู้ เพียงแต่ขั้นต่ำ3ข้อที่เราต้องการวันนี้ เราจะต้องแน่ใจจริง ๆ ว่าคุณเข้าใจเงื่อนไขของเราอย่างถ่องแท้ดิฉันขอยกตัวอย่างอย่างพรรคภูมิใจไทยที่หลังจากที่หัวหน้าพรรคมีการแถลงข่าวออกมาเขามีแถลงการออกมา
ครับ
แล้วก็อันนี้เรียนตามตรงว่าไม่แน่ใจว่าอันไหนออกก่อนกันนะคะพรรคหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงการก่อนและเป็นแถลงการของเขาหรือเขาแถลงการก่อนหรือพร้อมกันอันนี้ซะไม่มั่นใจเพียงแต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับเงื่อนไขที่ให้มีสสร
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่ได้เป็นสสรที่ระบุว่ามาจากการเลือกตั้ง
อ่า
ซึ่งของพรรคประชาชนชัดเจนนะคะ ว่าเราต้องการสสรที่มาจากการเลือกตั้งดังนั้นขีดเส้นใต้
ครับ
8 เส้นไปเลย
อืม
ว่าคุณต้องยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้และลึกซึ้งจริง ๆ ซึ่งสักคิดว่าผ่านกระบวนการวันนี้ไปเนี่ยต้องมาดูว่ามันจะมีใครเข้าใจและยอมรับได้อย่างแบบถ่องแท้จริง ๆ ลึกซึ้งจริงๆวันนี้คือคุณอ่านหนังสือคุณอ่านเนี่ยแต่ละบรรทัดเนี่ยระหว่างบรรทัดเนี่ยก็ต้องพิจารณานะคะมันมีนัยยะซ่อนอยู่ทั้งหมดกับการตอบรับเงื่อนไขของเรา
อ๋อคือ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สักคิดว่ามันยังเป็นโอกาสที่เราได้ตัดสินใจและพิสูจน์กันว่าจริง ๆ แล้วใครเข้าใจจริง ๆ ใครตอบรับจริง ๆ มากกว่า